ตอนนี้เมย์อยู่กับคุณลุงสมบัตินะคะผู้ป่วยเนี่ยชื่อคุณบุญสมนะคะคุณป้าบุญสมคือเป็นอะไรกันคะ
ครับ ครับ เป็นสามีภรรยา
สาเหตุที่ทำให้คุณป้าเขาเนี่ยป่วยติดเตียงเพราะอะไรเหรอคะ
เพราะเมื่อก่อนเคยเป็นอัมพฤกษ์ครับ พอรักษาหายตอนนั้นยังไม่มีบัตรทองไม่มีอะไร
ค่ะ
ก็รักษาหายจน หมดเนื้อหมดตัวเลย แล้วก็มาเป็นทีหลังอีกเดินไม่ได้
หืมคือ หลังจากนั้นก็มีเป็นอีก
เป็นอีกแบบตัวแข็งแล้วขาเดินไม่ได้คงเข้าเป็นเส้นยึดหมด กระดงกระดูกเสียมันเดินไม่ได้
ค่ะ
ทำไงก็เดินไม่ได้
อืมนี่เป็นมานานหรือยังคะเนี่ย
เป็นมาประมาณสี่ห้าปีนะ
คุณป้าบุญสมอะค่ะ คือเขายังมีอาการ มีแบบปวดตามตัวอะไรตรงไหนอีกหรือเปล่าคะ
มีไปทั่วหมดเป็นบางครั้ง
หรอคะ
ปวดแล้วก็อยู่ติดเตียงเฉยๆอย่างนี้ครับ เพราะว่ามันกระดุกกระดิกได้เป็นบางครั้งลุกก็ลุกไม่ได้ต้องดึงขึ้นครับ
อืม อืม
แล้วขาจับไม่ได้ก็โอยโอยครับ
หรอคะขนาดขาคือแตะไม่ได้เลย
แตะไม่ได้เลย
โอ้โหอย่างอย่างนี้นี่คือคุณป้าคะแบบขยับตอนนี้เนี่ยขยับยังไงได้บ้างคะ
ต้องต้องยกครับ
ต้องยก
ไม่ได้ครับ ต้อง
อ๋อต้องดึงอ๋อไม่ไม่งั้นไม่เป็นไรค่ะงั้นไม่เป็นไร
ต้องดึง ครับครับครับ
อืมอย่างนี้ปกติก็ต้องใส่แพมเพิร์สไว้ตลอดเลยใช่ไหมคะ
จ่ายแพมเพิร์ส เวลาขี้เวลาเยี่ยวอะไรพอผมไม่อยู่ก็เปิดต้องเก็บซักหมดอะไรหมดคนเดียว
อือหือเอาแปลว่าอยู่กันแค่สองคนเองเหรอคะเนี่ย
ครับ ก็พวกลูกหลานเขาไปกันหมดแล้วมีครอบครัวไม่มีใครมา
แล้วลูกหลานนี่มีมีแบบส่งเงินช่วยเหลืออะไรอย่างนี้ไหมคะ
มีช่วยแค่ค่าน้ำกับค่าไฟเท่านั้นเอง ไอ้ค่ากินมันไม่มีเราก็หาเช้ากินค่ำอยู่แล้วบางทีก็เนี่ยทั้งเดือนยังไม่มีงานเลย
อืม ปกติทำงานอะไรคะ
ก็รับจ้างทั่วไปบางทีเดือนหางานได้สักวันสองวัน
อืม อือหือ
สองร้อยสามร้อยค่ากินไปกันวันวัน
วันหนึ่งแค่สองร้อยสามร้อยแล้วมีแค่ไม่กี่วันก็ทั้งเดือนเลยเนี่ยค่ะ
ครับ ก็ หมดเลยนี่ไม่มีตังค์เลย <laughs> ครับ
โอ้โห
นี่ข้าวก็จะหมดแล้วดู ผมก็ยังข้าวก็จะหมดถังเลย
คะ ข้าวก็จะหมดแล้วด้วย
หมดซื้อดีห้าโล มีกระตื้อไม่มีเลยครับ
คือซื้อกับข้าวมาไว้มาทำเองใช่ไหมคะ
ครับ ต้องประหยัดเลยมันไม่มีตังค์จะซื้ออะไร
โอ้โห อืม
ครับ
แล้วยังดูแลคนเดียวด้วย
คนเดียวครับ
หืม คือเนี่ยลุงสมบัติคะวันเนี้ย
ครับ
เมย์ก็เป็นตัวแทนจากกลุ่มเมตตาบารมีนะคะ
ครับ
เดี๋ยววันนี้ตั้งใจว่าจะมามอบเงินช่วยเหลือให้เนี่ยจำนวนหกพันนะคะ
ครับเนี่ยพอดีได้ซื้อข้าวเลยขอบคุณมากเลยครับ
อืม ต้องขอบคุณทางศูนย์อ่าช่วงนุชนีด้วยนะคะที่เขาแจ้งมา
ครับ ครับครับครับไม่ต้องร้องไม่
คุณป้าคะ
ไม่ต้องร้อง
อันนี้เอาไว้ซื้อข้าวนะเอาไว้ใช้ดูแลนะคะ
ครับครับ ครับครับครับ
อันนี้เป็นเงินจากทางกลุ่มค่ะรับไว้ได้เลยนะคะ
ครับครับครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณทุกท่านแทนป้าบุญสมและลุงสมบัติด้วยนะคะ อนุโมทนาบุญด้วยค่ะ